วิ่งให้เข้าบอลให้สุด รู้เปล่าเข้าบอลให้สุดเลย วิ่งหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มีคนเปลี่ยนมาชุดเลย
นี่เขามี
วิ่งให้สุดเข้าให้สุดอย่ายึกยักเข้าไปเลย เข้าใจเปล่า
เรานำ1-0
แต่ของเขาเปลี่ยนทั้งชุดเนี่ย
กัปตัน กัปตัน
ดูบอลดูบอล
กัปตัน ตัน
ไปได้เลย
เลย
เอาไป
เอาไปดิวิ่ง
เอาไป
กัปตันถอยมาดู จับดูบอล
อีกที
วิ่งอะไรวิ่งไงมากัปตัน
ที่ไม่ค่อยวิ่งเจ็บขา
ไปไปเลย ยิงได้ยิงเลย
ถ้าเป็นรองเท้า
ไหวเปล่าดูเขามองดูมองไหวดู
บอลจับบอล
กัปตัน
ไปเลยไปเลย
ไปมูวี่ไปทุ่มมูวี่ทุ่ม
วิ่งไปทุ่มบอลเร็ว
ให้มูวี่ทุ่ม
ทุ่มไปข้างหน้าเลยหน้าประตูอ่ะทุ่มไปเลย ไปเลยยิงเลย ยิง
<laughs>